Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้จะเอาหนังสือที่ชื่อว่า More Than Words หรือชื่อภาษาไทยคือคำบันดาลใจของคุณทอฟฟี่ แบรดชอว์มารีวิวนะ ก็ต้องเรียกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย ผมสนใจมาตั้งแต่ เอาเป็นว่าสำนักพิมพ์นะสำนักพิมพ์อะไรเอ่ยของคุณปิ๊กทัศภาสเนี่ยก็ก็รู้จักกันนะครับ แล้วพอคุณปิ๊กโพสต์มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เออน่าน่าอ่านดูน่าอ่านดีนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้เลยนะตอนซื้อมาเพราะว่าซื้อออนไลน์นะไม่ได้พลิกเข้าไปดูว่าเอ๊ะคำบันดาลใจมันคืออะไร แต่เห็นชื่อคนแต่งแล้วค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะน่าสนใจ เพราะว่าคุณทอฟฟี่แบรดชอว์เนี่ยผมก็เห็นข้อเขียนของคุณทอฟฟี่มาเรื่อยๆนะในเพจในอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook ต่างๆเนี่ย ก็เลยซื้อมาอ่านอันนี้ซื้อมาอ่านแล้วก็เลยโอ้โหมีไอเดียเยอะแยะมากมายนะธีมหนังสือก่อนเล่าเล่าให้ฟังนิดนึงนะธีมหนังสือเป็นหนังสือที่เอาคล้ายๆเป็นเรื่องราวจะเป็นสุนทรพจน์หรือคำพูดของ บุคคลชื่อดังนะครับคำว่าชื่อดังเนี่ยมีตั้งแต่ชื่อดังระดับโลกนะครับที่เขาไป มีสปีชนะครับมีสุนทรพจน์ในงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างบารักโอบามาประธานาธิบดีนะครับหรือจะเป็น ซี อี โอ ของบริษัทชั้นนำอย่าง Microsoft หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็นั้นก็ก็หาอ่านได้ ได้ยากแล้วล่ะตรงๆนะครับเพราะว่าเราก็คงไม่ได้ไปตามฟังสปีชของคนเหล่านี้มากน้อย บ่อยๆนะครับคือ คือผมผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะอีกอันนึงเนี่ยที่ผมชอบคือมันไม่ใช่แค่ในต่างประเทศนะครับคือมันมีคนที่เป็นอาจจะไม่ใช่บุคคลชื่อดังมากนะนะแต่ว่าเป็นบุคลากรที่ ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในประเทศไทยนะครับคือหลายคนคงรู้จักนะแต่บางคนผมก็เพิ่งรู้จักเขาเป็นครั้งแรกในหนังสือเล่มนี้ ก็อ่านแล้วก็ได้ข้อคิดแต่ที่ชอบมากที่สุดคือคุณทอฟฟี่เนี่ยเขาจะไม่ได้ แบบเหมือนกับไปแปลมาเฉยๆอะว่าเอาเขาพูดอย่างนี้แล้วจบนะ คือเขามีความคิดเห็นครับ เขามีเรื่องราวเขามีเรื่องเล่า ในความคิดของเขาแล้วก็มีบทสรุปที่ดีๆหลายๆข้อเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมคงไม่ได้เอามานั่งอ่านให้ฟังว่าแต่ละบทเป็นยังไงอันนั้นท่านไปอ่านเองได้นะครับจากหนังสือเล่มนี้จะไปสั่งซื้อเอาก็ได้นะ แต่ผมจะเอาข้อคิด ที่ผมชอบนะครับได้อ่านในหนังสือเล่มนี้แล้วประทับใจเอามาเล่าให้ท่านฟังนะครับ อันแรกเลยนะครับ มีข้อความบอกว่าความเหี่ยวก็แค่ริ้วรอยทางประสบการณ์ แต่ชีวิตที่ปราศจากประสบการณ์นี่สิน่าเสียดายเวลาที่ผ่านมานะครับ คือความเหี่ยวคือความรู้สึกเศร้ารู้สึกดาวรู้สึกแย่เนี่ย คุณทอฟฟี่ใช้คำว่าเป็นริ้วรอยทางประสบการณ์ ซึ่งผมชอบนะ คือประสบการณ์มนุษย์เนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันเรียบกริบอ่ะคือดีไปทุกเรื่องทุกอย่างนะ มันก็มีริ้วรอยแบบนี้ แต่ถ้าชีวิตปราศจากประสบการณ์ คือเรา play safe อย่างเดียวนะ เราทำอะไรต้องไม่ผิดหวังทำอะไรต้องดี เราอาจจะทำอะไรได้น้อยมากๆในในในชีวิตนะ เพราะว่าอะไรที่เสี่ยงนิดนึงเราก็ไม่ทำละ คุณทอฟฟี่ใช้คำว่าน่าเสียดายเวลาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะ คือมันคงไม่ต้องถึงขนาดที่บ้าบิ่นไปทำอะไรที่แบบเจ๊งเละเทะเลย อย่างนั้นคงคงคงมากเกินไปนะครับ แต่มันมันจะเรียกว่าอะไรครับเอ่อมันต้องกล้าในบางบางบางเรื่องบางอย่างนะครับอ่ะมาดูอันถัดไปที่เป็นข้อคิดที่ผมชอบนะ หนังสือเขียนไว้บอกว่าดอกไม้จะบานเมื่อเราเป็นผู้ให้คนอื่นก่อน ชอบคำนี้นะครับ จริงๆ อันนี้มาจากคุณพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตนะที่คุณท็อฟฟี่ก็ไปสัมภาษณ์นะครับ แต่แปลความหมายว่าคือถ้าเกิดคุณรู้จักเป็นเป็นคนที่ให้นะเป็นคนที่ให้คนอื่นเนี่ยดอกไม้จะบาน ดอกไม้จะบานก็คือความสุข ไม่ใช่ความสุขเฉพาะคนที่รับนะมันเป็นความสุขของคนที่ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมชอบแนวคิดประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ยพอเจอคำพูดดีๆ ประมาณนี้เนี่ยก็อดไม่ได้นะที่จะนำมาฝากนะครับอ่ะมาดูอันถัดไปครับ ลองพลิกสูตรสร้างทฤษฎีดูบ้างแหวกขนบดูบ้าง เราจะได้งานที่ไม่เหมือนใครอ่าอันนี้ผมก็ชอบนะ คือคือจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ รวมทั้งผมด้วยก็ได้นะ เรามักจะทำอะไรที่ตามสูตร ตามสูตรก็คือเอาเรียนจบทำงานมาตามที่เราเรียนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็ดีตามสูตรก็ดีก็เหมือนทำอาหารนะพอเราทำตามสูตรนะอาหารมันก็อร่อย แต่มันมันจะไม่แตกต่าง มันจะอร่อยระดับหนึ่งนะครับ มันจะไม่มีความเป็นตัวตนของเรา เพราะนั้นเนี่ยหนังสือก็สะท้อนมาบอกว่าบางทีเนี่ยเราเราลองพลิกสูตรนะลองเปลี่ยนสูตรบางอย่างทำอาหารเนี่ยทำแบบเดิมๆมันก็ได้ผลแบบเดิมๆแหละอร่อยก็อร่อยเหมือนเดิมนะไม่อร่อยก็ไม่อร่อยเหมือนเดิม แต่ถ้าเราอยากที่จะทำให้มันแตกต่างเนี่ยลองใส่สูตรอะไรของเราแปลกๆใหม่ๆเข้าไป ที่เขาไม่ค่อยได้ใส่กันนะเราลองเอาวัตถุดิบบางอย่างที่ปกติเขาไม่ได้ค่อยใช้ แต่เราลองเอามาพลิกแพลงใช้ มันอาจจะล้มเหลวนะ มันอาจจะกินแล้วแหวะไม่อร่อยเลย แต่เราก็รู้ไงว่าอ๋อสูตรนี้มันไม่ work แต่คนที่จะสามารถทำอะไรที่มันแบบประสบความสำเร็จมากๆได้เนี่ย มันคงไม่ได้ทำเหมือนกับชาวบ้านเขาอะถ้าทำเหมือนกับชาวบ้านเขาก็คงเหมือนกับชาวบ้านเขาอะซึ่งซึ่งก็คือ average นะครับ คือกลางๆนะครับ ลองดูได้โดยเฉพาะอะไรที่มันไม่ได้มีความเสี่ยงมากนักนะ อันนี้ผมชอบไปเหมือนกันเป็นคำถาม อะไรคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการความสำเร็จหรือความสุขนะ คือจริงๆคนเราหลายๆ ครั้งเนี่ยวิ่งไปหาความสำเร็จ เพราะว่าอยากสำเร็จอะพูดง่ายๆ โดยที่ละเลยไปว่าจริงๆความสำเร็จเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความสุขก็ได้นะ ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเฮ้ยสำเร็จแล้วต้องทุกข์ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเราเรามองดูดีๆว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไร ถ้าสมมุติว่าสิ่งที่เราต้องการคือความสำเร็จก็ความสำเร็จก็ได้ แต่สำหรับผมนะ อันนี้ต่อยอดให้จากหนังสือเนี่ยสำหรับผมคือความสุขครับสำเร็จนิยามของผมคือการทำอะไรก็ตามที่มีความสุข ไม่ว่าผลลัพธ์ของสิ่งที่ทำนั้นเนี่ยจะจะประสบความสำเร็จในสายตาของคนอื่นหรือเปล่า เช่นผมได้เขียนหนังสือเนี่ยผมถือว่าผมสำเร็จแล้วทำไมถึงสำเร็จอาจารย์เขียนแล้วไม่เห็นมีคนอ่านเลย ถึงไม่มีคนอ่านนะ แต่ผมมีความสุขในการเขียนผมถือว่าผมสำเร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวผมด้วยนะที่สอดแทรกเข้าไป อีกเรื่องนึงนะครับ การฟังทำให้เราได้เรียนรู้จากคนอื่น การฟังทำให้เราได้ยินเสียงที่อยู่ข้างในตัวเอง และนั่นคือช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ที่ดี ข้อนี้ก็ชอบนะครับ เขาพูดถึงลารี่คิงนะในหนังสือนะครับ ซึ่งเป็นคนสัมภาษณ์คนที่เก่งมากของประเทศสหรัฐอเมริกา ถ้าใครรุ่นผมเนี่ยต้องรู้จักทุกคนนะแต่ท่านเพิ่งเสียชีวิตไปนะเร็วๆนี้เองจากโควิด สิบเก้า นะครับ อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ เขาก็บอกว่าเอ๊ะคุณสัมภาษณ์เก่งเนี่ยคุณสัมภาษณ์มามีเทคนิคอะไรเขาบอกต้องฟัง คือคือสังเกตไหมครับ คนที่ฟังเก่งเนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับการเรียนรู้เยอะมากลารี่คิงเนี่ยจะเป็นคนฟังคนไม่ใช่ว่าฉันฉันถามแต่ฉันไม่ฟังนะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอยากที่จะสัมภาษณ์ใครแล้วให้เขารู้สึกดีเขาอยากจะให้สัมภาษณ์คุณเนี่ยคุณต้องรู้จักฟังเขา แต่เหนือไปกว่านั้นเนี่ยการฟังเนี่ยมันทำให้เราได้ยินเสียงที่อยู่ข้างในตัวเองนะว่าเราเป็นคนแบบไหนเราต้องการอะไร ผมบอกได้เลยฟังไม่ง่ายนะครับได้ยินอาจจะง่ายกว่า ได้ยินคือก็มีเสียงเข้ามาในหูเฉยๆ แต่ถ้าฟังเนี่ยคือคุณต้องใช้ความตั้งใจบวกบวกเข้าไปด้วยนะครับ มามาดูอีกเรื่องนะครับ โอบรับความกลัวยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของเรา อยู่กับความกลัวและจัดการกับความกลัวให้ได้ อย่าวิ่งหนีความกลัว มนุษย์เราเนี่ยกลัวอยู่แล้วครับ เพราะว่าตั้งแต่ในอดีตเนี่ยถ้าเราไม่กลัวเนี่ยเราคงโดนเสือกินไปแล้วอะแล้วบรรพบุรุษเราที่ที่อยู่รอด ผมเชื่อว่าตอนแต่ก่อนมนุษย์อาจจะมีสองกลุ่มก็ได้กลุ่มกับกลัวกับกลุ่มไม่กลัว แต่กลุ่มไม่กลัวโดนกินไปหมดแล้ว ไม่มีลูกหลานสืบทอดจนถึงปัจจุบัน เราอยู่ในมนุษย์ที่มียีนที่มีความกลัวอยู่นะครับ คราวนี้ปัจจุบันไม่มีเสือแล้ว แต่เรายังกลัวอะไรที่เราสร้างมันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีคำแนะนำว่าเอ๊ะเราโอบรับความกลัวนะคือเข้าใจความกลัวนะไม่ต้องไปต่อต้านมันนะยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของเรานะ แล้วก็จัดการจากมันไม่ใช่วิ่งหนีว่าเฮ้ยกลัวแล้วไม่เอาละไม่เอาไม่ทำไม่ทำไม่ทำถ้ามันเป็นความฝันเราเนี่ยกลัวเราอาจจะต้องหาทางจัดการแล้วก็เริ่มทำสมมุติว่าความฝันเราอยากจะเป็น speaker จะเป็นนักพูดระดับโลกนะ แต่กลัวในการ present นำเสนออย่างเงี้ยถ้าเราวิ่งหนีก็คือไม่เอาเราไม่ present ไม่ present เราก็จะไม่ไม่มีทางทำได้ตามความฝันเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรทำคือโอบรับเอาล่ะเรากลัวการนำเสนอแต่มันมีเทคนิคอะไรบ้างไหม ที่ทำให้เรานำเสนอแล้ว มันมันมันไม่ไม่น่ากลัวขนาดนั้น ทดลองเวทีเล็กๆก่อนไหมอย่างเงี้ยนะครับคือการการที่เรา ไม่วิ่งหนีความกลัวแต่ถ้ามันเป็นความกลัวที่เราไม่ต้องการอยู่แล้วเช่น เรากลัวที่จะ ทำอะไรที่ไม่ดีอันนั้นถูกแล้วนะครับที่เราวิ่งหนีอ่ะเพราะเราไม่ต้องการมันนะครับเพราะนั้นแยกแยะให้ถูกนะ อันถัดไปครับโลกจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตามแต่เราต้องมีความหวังที่อยากเห็นโลกดีขึ้นโหอันนี้ดีมากนะครับมันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงห้าขวบนะครับชื่อกิกี้นะครับ ลองไปอ่านเองก็แล้วกันนะครับที่เขาพยายามจะช่วยเหลือคนที่แบบ เพื่อนๆที่ยากจนอะไรอย่างเงี้ยนะอันอันนี้คือสิ่งที่เป็นเคสแต่ว่ามันสะท้อนว่าบางทีเนี่ยเราเห็นโลกที่มันมันมันแย่นะ แต่เราเราไม่ควรจะทอดทิ้งความหวังที่จะทำให้โลกนั้นดีขึ้นน่ะช่วยได้เล็กๆน้อยๆผมว่าเป็นส่วนหนึ่งก็ช่วยๆกันไปตามที่ท่านมีความรู้ความสามารถตามที่ท่านมีกำลังนะครับช่วยไม่ได้แปลว่าต้องบริจาคเงินอย่างเดียวบอกผมไม่มีเงินผมก็ช่วยไม่ได้ละโอ้ยเราช่วยอะไรได้หลายๆอย่างนะครับนะประชาสัมพันธ์ให้ช่วยทำนู่นทำนี่ให้นะในหลายๆอย่างนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เขาเขียนไว้บอกว่าเราเองก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ของกันและกันได้ถ้าเรามีพลังวิเศษอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าพลังของความรักที่อยากจะทำให้ชีวิตของคนอื่นดีขึ้น นะ คือเขาเขามีบทชื่อว่าคุณเชื่อในพลังของซูเปอร์ฮีโร่ไหม คือคนส่วนใหญ่เนี่ยชอบคิดว่าซูเปอร์ฮีโร่มันจะต้องแบบเป็น outstanding เลยเป็นแบบซูเปอร์แมนที่บินได้นะครับสไปเดอร์แมนที่แบบเหาะเหินเดินอากาศจากไอ้ใยแมงมุมได้อะไรเงี้ยโอ้ยผมไม่ได้ทำแบบนั้นคือจริงๆซูเปอร์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันคือการที่เราสามารถช่วยคนอื่นได้แล้วเรามีพลังอะไรเราไม่ได้บินได้นี่เราไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศได้แล้วพลังของความรักไงครับ เราอยากให้คนอื่นดีขึ้นเนี่ยเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วนะ มันมีเรื่องราวของเด็กอายุสิบสองที่เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดสมองนะครับแล้วเด็กชื่อชื่อ แอนโทนีเนี่ยเขาเป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel กับ ดี ซี Comics นะคุณลุงก็เลยทวีตไปยัง Marvel กับ ดี ซี Comics ว่า เนี่ยหลานชายเพิ่งได้รับผ่าตัดสมองนะครับถ้าได้รับกำลังใจเขาอาจจะหายป่วยได้เร็วนะ คราวนี้เขียนมากันเต็มเลยครับ คนที่ แสดงเป็นลุคสกายวอล์กเกอร์จาก Star Wars ครับมาร์คแฮมิลนะครับ ก็บอก The Force will be with you เป็นเหมือนอัศวินเจไดหรือทอมคิงที่เป็นคนเขียนแบทแมนก็บอก all the best getting better little dude remember Batman is on your side ก็แปลว่า ขอให้ขอให้หายดีขึ้นนะจำไว้ว่าแบทแมนอยู่ข้างคุณนะ แต่ที่ชอบมากที่สุดนะคือไมค์เจนินเป็นศิลปินจากทีม ดี ซี ก็วาดการ์ตูนแบทแมนส่งมาให้เลย แล้วข้อความว่า we heroes are tough แปลว่าพวกเราฮีโร่เนี่ยแข็งแกร่งนะ อารมณ์แบบนี้นะครับ จริงๆ มันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดเราช่วยกันนะ เรามีความรักให้กันเนี่ย เราก็คือซูเปอร์ฮีโร่ของกันและกันได้ มาดูอันถัดไปนะครับ โลกในอนาคตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่ว่าเราสร้างคนแบบไหนขึ้นมาดูแลโลกต่อ ผมว่าข้อนี้ก็ทรงพลังเช่นเดียวกันนะ เราพูดถึงคนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่เนี่ยแหละครับ จะเป็นคนที่พาโลกเราไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราในฐานะเรานี่คือเผอิญพูดในฐานะของคนที่มีลูกแล้วนะ แล้วก็อายุมากพอสมควรแล้วเนี่ย ก็ก็กำลังคิดว่าเราก็มีหน้าที่ในการ grooming คนคนรุ่นใหม่นี้ขึ้นมานะครับเขาพูดถึงจัสติน ทรูโดนะครับ ซึ่งเป็นนายกของแคนาดาเนี่ย ซึ่งเขามองเห็นศักยภาพของคนรุ่นใหม่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็จะจะสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาได้ แล้วคนรุ่นใหม่เองเนี่ยเขาก็มีความคิดของเขาเองนะ แล้วบางทีเราไปจัดเขาไม่ได้นะ เพราะว่าเราอยู่คนละบริบทเขา เขาเติบโตมาในบริบทที่เราไม่เคยรู้เลยว่าถ้าเราเติบโตมาในบริบทแบบนั้นเนี่ยเราจะเป็นยังไง เพอเอิญเราเวลาเราพูดจะว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเราชอบไป judge based on สิ่งที่เราเติบโตมาเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอะมันไม่เหมือนกันไงนะครับ ถัดไปฮะ บางครั้งคุณจำเป็นต้องยอมพ่ายแพ้ก่อน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าคุณกำลังสู้อยู่กับอะไรและคุณจะสู้แบบไหน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องชนะในทุกเรื่องนะ บางทีการที่เราแพ้เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่เรากำลังสู้เนี่ยมันเป็นแบบนี้อยู่นะ แต่วิธีนี้มันไม่ work นะ แล้วเราจะต้องใช้วิธีไหนที่มันจะ work นะครับ เช่นเดิมนะในหนังสือจะมีเรื่องราวประกอบอยู่ตลอดเล่มนะครับ บางอันผมอาจจะเอามาเล่านะ แต่คงไม่ได้เล่าหมด เพราะว่าถ้าเล่าหมดก็ก็ผมว่าไม่รู้จะเป็น สิบ สิบ ตอนแล้วมั้งครับนะผมว่าไปอ่านหนังสือเองจะเข้าใจได้ดีกว่าด้วยนะ ถัดไปครับ เราส่งต่อสิ่งที่ดีที่เรามีให้คนอื่นด้วยความปรารถนาดี ด้วยความเข้าใจว่ามันจะมีความหมายต่อเขา ให้เขาได้ไปใช้ต่อให้ชีวิตดีขึ้น มีความสุขขึ้น และมีความหมายขึ้น นี่คือการทำจะว่าผมเริ่มต้นจากอันแรกคือธุรกิจที่ดีมากๆนะ คือการส่งต่อสิ่งที่ดีให้กับคนอื่น เราเราหวังดีกับเขาอะแล้วเราคิดว่ามันจะมีความหมายต่อเขา แต่สิ่งที่เราต้องการคือเขาจะได้ส่งต่อสิ่งดีๆนั้นไปได้อีก คือตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะค่อนข้างอินกับธุรกิจประมาณนี้นะ ผมไม่ค่อยอินกับธุรกิจที่แบบขยายตัวรวยเละเป็นพันล้าน คือเขาไม่ได้ทำผิดนะ ทำแบบนั้นก็เป็นแนวคิดของสตาร์ทอัพซึ่งเมื่อสัก สองสาม ปีก่อนผมก็อินครับ ชอบมากเลยโอ้สตาร์ทอัพตรงนี้มันเก่ง แต่ตอนนี้อินแบบประประเภทที่ว่า เฮ้ยจริงๆ คุณไม่ต้องขยายเยอะแยะหรอก แต่คนที่เป็นลูกค้าคุณคนที่เป็นคนใช้บริการคุณเนี่ยเขามีความสุขแล้วเขาสามารถเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยไปเกิดประโยชน์ในชีวิตเขาแล้วก็เกิดประโยชน์ กับคนอื่นๆต่อไปได้ จริงๆ ไม่ต้องเป็นธุรกิจก็ได้นะครับ การทำอะไรทุกอย่างในอาชีพของเราเนี่ยมันคือการส่งต่อสิ่งดีๆ แล้วทำให้คนเหล่านั้นเนี่ย เขาเขาไปส่งต่อสิ่งดีๆ แบบนี้ต่อนะผมแถมท้ายนิดนึงก็ได้คืออย่างชีวิตของการเป็นอาจารย์ผมเนี่ยผมมี meaning อันหนึ่งอ่ะก็คือการที่เราได้สร้างคน ผมไม่ได้เคลมว่าผมเป็นคนสร้างเขาลูกศิษย์ผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่มีส่วนเล็กๆอ่ะในการสร้างคนขึ้นมา แล้วผมเชื่อว่าคนกลุ่มนี้ก็จะไปสร้างคนอื่นๆต่อไปในอนาคตนะ ไม่ว่าเขาจะเป็นอาจารย์ หรือเขาจะเป็นหัวหน้าใคร หรือเขาจะเป็นคุณแม่คุณพ่อของลูกเขานะ อีกอันนะครับ เราน่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้โดยที่ยังรักษาคนที่รักเราไว้ได้อยู่ ผมชอบคอนเซปต์นี้เพราะว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้องทิ้งครอบครัว ไม่จำเป็นต้องทิ้งคนที่รักเรา นะครับ จริงๆการประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยสามารถจะทำไปควบคู่กับ การที่เรายังรักษาคนที่รักเราไว้ได้นะครับเขาเล่าเรื่องราวของชีวิตของวอร์เรน บัฟเฟตต์ซึ่งรวยล้นฟ้านะแต่ก็ยังอยู่ในบ้านหลังเดิมขับรถเดิมๆใช้ชีวิตแบบเดิมอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น proof หรือว่าเป็นเครื่องยืนยันว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่ ไม่ใช่ช้อยว่าจะประสบความสำเร็จต้องทิ้งครอบครัวเท่านั้นไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับ มาดูอันถัดไปครับ สู้ด้วยแฮชแท็กอย่างเดียวเปลี่ยนโลกไม่ได้เราต้องไปไกลกว่านั้นและเริ่มในที่ที่ใกล้กว่านั้นนะครับอันนี้เป็นบทเรียนที่ มิเชลโอบามาภรรยาของบารักโอบามาเนี่ยมอบให้คนรุ่นใหม่นะครับบอกว่าคือคนรุ่นใหม่ชอบทวีตไงใช้ Twitter แล้วก็แฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กก็บอกว่าการใช้แฮชแท็กอย่างเดียวมันไม่ได้ช่วยได้นะจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะต้อง make make difference นะครับเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างนะครับก็ก็ไม่ได้ว่าคนแฮชแท็กนะแต่เพียงแต่ว่าแฮชแท็กอย่างเดียวมันอาจจะช่วยได้น้อยเอาแบบนี้ก็แล้วกันนะครับทำยังไงดีที่จะทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงทำยังไงดีที่ทำให้เราสามารถที่จะ ไปข้างหน้าได้นะครับอันนั้นอันนั้นจะช่วยได้เยอะกว่านะ อ่ะมาดูถัดไปครับไม่เป็นไรที่เราจะไม่รู้ในทุกคำตอบของชีวิต จริงๆเป็นสุนทรพจน์ที่โอปราห์วินฟรีพูดถึงนะครับว่า เวลาจบการสำเร็จการศึกษาเนี่ย คำว่า graduation เนี่ยจริงๆที่เราแปลว่า สำเร็จการศึกษาเนี่ยมันมาจากรากศัพท์ภาษาละตินมาคำว่า gradus ที่แปลว่าก้าวไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การสำเร็จไม่ได้แปลว่าเรารู้ทุกเรื่องนะ จริงๆแล้ว เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่อง แล้วการยอมรับที่เราบอกว่าเราไม่รู้เนี่ยนะมันทำให้เราได้ ตั้งต้นในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ผมผมนึกถึงหนังสือ Think Again ที่ Professor Adam Grant เขียนก็แนวเดียวกันนะว่าถ้าเราบอกว่าเรารู้ทุกอย่างเนี่ยเราจะไม่ได้ฝึกฝนพัฒนาเลย การไม่รู้หรือ ignorance ต่างๆเนี่ยมันอาจจะช่วยหรือหนังสือของของเอ่อ Dave Trott นะครับ The Power of Ignorance ก็แบบเดียวกันนะคือถ้าเกิดเราเรา เราไม่ยอมรับว่าเราไม่รู้เราจะไม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการแต่งงานเขาบอกไม่มีใคร perfect ชีวิตการแต่งงานเป็นสิ่งที่ยากมากทุกคนล้วนเจอปัญหาหมดนะเป็นหมดไม่มีใคร perfect นี่ล่าสุดเนี่ยอัปเดตนะที่มีข่าวบิลเกตเพิ่งหย่าซึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้นะด้วยเหตุผลใดๆมีข่าวลือว่าเออมีกิ๊กมีอะไรก็ก็ไม่แน่ใจนะบางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องของภาษีถ้าเกิดหย่าแล้วมันจะช่วยลดภาษีได้ whatever ครับแต่ผมว่ามันมีปัญหาแหละนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การ ไม่มีใคร perfect ในชีวิตการแต่งงานเพียงแต่ว่าเราเข้าใจเขาไหมนะครับ ในหนังสือมีข้อแนะนำต่างๆที่โดยเฉพาะมาจากคุณมิเชลโอบามาเนี่ยซึ่งก็เป็นคู่ชีวิตของบารักโอบามาเนี่ยเขาก็ เขาก็แนะนำการใช้ชีวิตคู่นะผมว่าเป็นประโยชน์นะครับ เขาบอกเลือกคู่ครองให้เหมือนกับเลือกทีมบาสเกตบอลอันนี้ก็ชอบนะเพราะว่าเขาบอกว่ามีบาสเกตบอลเนี่ยคุณไม่ใช่ว่าคุณทำทุกอย่างได้หมดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะต้องช่วยเหลือกันคือทำงานเป็นทีมอ่ะเราจะรู้ว่าแต่ละคนมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรยังไงนะครับแล้วก็ อย่ายอมแพ้เวลาเจอช่วงยากลำบากมาด้วยกันนะผมว่าทุกคู่นะจะมีช่วงที่แบบดาวช่วงยากลำบากแล้วก็ต้องรู้จักตัวเองให้ดีด้วยนะก็มีข้อแนะนำต่างๆที่ดีนะครับ อีกอันนึงครับไม่สุมไฟความเกลียดชังแต่สุมไฟความหวังแทนนะครับ คือ อันนี้สัมภาษณ์สามีบ้างบารักโอบามานะคือไม่ใช่คนเขียนสัมภาษณ์นะเขาก็เอาเอาเอาบทสัมภาษณ์มา มาตีแผ่มาเล่าให้ฟัง ว่าถ้าเราเอาแต่เอาแต่จะแบบ จำได้ไหมมี Black Lives Matter มีอะไรเงี้ยไปสุมไฟความเกลียดชัง มันก็ตีกันน่ะมันก็ทะเลาะกันมันก็เกิดความรุนแรงเขาบอกไม่ควรทำ จริงๆคือคือสุมไฟความหวังว่าโลกเราจะต้องพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับชอบชอบคำนี้นะครับชอบคำนี้ อ่ะ มาดูอีกอันนึงนะครับที่ หนังสือนี้ได้ สรุปไว้คาดว่าตอนนี้คงไม่จบนะครับอาจจะได้สักอีกตอนหนึ่งเลยแหละนะ ตราบใดที่มีแสงสว่างและน้ำกุหลาบแห่งความหวังจะผลิดอกงอกงามแม้ในซากคอนกรีตที่แตกสลาย คือเคยเห็นเคยเห็นรูปไหมที่ต้นไม้มันแทรกออกมาจาก จาก รอยแยกของปูนหรืออะไรเงี้ยเขากำลังจะบอกว่าเมื่อมันมี ดูสถานการณ์ทุกอย่างแล้วมันไม่สามารถที่จะแบบทำอะไรได้เลยจริงๆแล้วมันยังมีความหวังจริงๆแล้วมันยังมี มีมีทางที่จะไปอะ ในหนังสือก็เล่าเรื่องต่างๆที่มันเป็นอุปสรรคมากมาย แต่ว่าก็ยังคนก็ยังเติบโตขึ้นได้เหมือนกับดอกไม้ที่มันแทรกออกมาจากรอยแตกของของปูน ซึ่งเราเห็นว่าปูนเนี่ยมันไม่สามารถ ปลูกดอกไม้ได้จริงไหมมันปูนแต่มันก็จะมีรอยแยกเล็กๆเนี่ยที่มันเป็นความหวังของเรานะ อีกอันครับชีวิตของคุณอยู่ในมือคุณ คุณเป็นคนขับเคลื่อนให้ชีวิตไปตามทาง ที่คุณอยากจะหมุนพวงมาลัยไป คือถ้าเกิดใครคิดว่าชีวิตเราเนี่ยมันตามดวงอย่างเดียว เราคงไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเนี่ยนะผมว่าชีวิตเรามันก็ไปได้แบบสเปะสปะ เขาเรียกว่าใช้แบบ passive ไม่แบบ active passive ก็คือมันก็แล้วแต่คลื่นจะพัดพาเราไปยังไงเราก็ไปเรื่อยเปื่อยนะแต่เขาบอกให้เราเนี่ย ถือพวงมาลัยเหมือนขับรถนะ ก็คือเรากุมบังเหียนของชีวิต แน่นอนครับมันจะมีคลื่นมันจะมีอะไรเข้ามามันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยๆมันก็ไม่ใช่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราพยายามให้มันอยู่ใน control ในมือเรามากที่สุดเนี่ยจะจะ work นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทุกวันคือโอกาสใหม่ๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงและยกระดับจิตใจของคุณได้ และคุณค่าของคุณไม่ได้ถูกนิยามโดยใครหรือสิ่งใดๆ คือเขาเล่าเรื่องของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่ารีเบคก้าแบล็กนะครับ เป็นเจ้าของเพลง Friday เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะ ปรากฏว่าเพลงนี้โดนคนด่าคน dislike มากที่สุด ผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลใดอาจจะไม่เพราะหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ประเด็นว่า dislike จนเขาจนจนเขาดังอ่ะ เอางี้ละกันนะครับ แต่เด็กเนี่ยอายุ สิบสาม เองนะ ยังทนเรื่องพวกนี้ได้นะครับ มันก็ก็กลับมาที่คำแนะนำอ่ะ มันคือโอกาสใหม่ๆที่จะเปลี่ยนแปลงความจริงยกระดับจิตใจได้ ไม่ได้ถูกนิยามโดยใครหรือสิ่งใดๆครับ เราเราจะผ่านมันไปได้นะ เขาก็จะผ่านสิ่งสิ่งเหล่านี้เขาก็จะผ่านไปได้ และสุดท้ายเนี่ยเขาก็สร้างเพลงใหม่ๆขึ้นมา จากคนที่โดน social bullying นะ ก็คือโดนแบบล้อโดนด่าในโซเชียลต่างๆเนี่ย เขาก็ได้กำลังใจได้อะไรต่างๆกลับมานะครับ แล้วก็ทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย อันนี้เป็นบทเรียนที่น่าสนใจขนาดเด็ก สิบสาม ยังผ่านไปได้ครับ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วโดน social bullying เราโดนด่าใน Facebook อะไรเงี้ย ก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าเราทำในสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะ ขออีกสักสองอันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราคงหยุดไว้ตรงนี้ก่อน เพราะไม่เช่นนั้นมันจะยาวเกินไปนะ ไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่จัดการของความผิดพลาดเสียหายได้ดีแค่ไหนเป็นเรื่องที่ต้องฝึกฝนกัน คือจริงๆเนี่ยเราทำผิดเป็นเรื่องปกติ เราไม่อยากผิด ไม่มีใครอยากผิด แต่คุณผิดแล้วคุณรู้สึกยังไง คุณทำยังไงต่อ อันนั้นน่ะ สิ่งที่คุณควรจะต้องเรียนรู้ ถ้าผิดแล้วไม่ยอมรับผิด อ่า นี้คุณไม่ได้เรียนรู้ แล้วคนก็ไม่ ไม่ ไม่ชอบใจแน่นอน หรือยอมรับผิดแบบยอมรับแบบส่งๆ ไม่ได้รู้สึกตระหนักถึงความผิดเหล่านั้น มันก็ไม่ช่วยนะ อันสุดท้ายของวันนี้นะครับ สิ่งที่คุณเขียนขอให้เขียนในสิ่งที่กล้าหาญพอที่จะทำให้คนมีความหวัง ทุกสิ่งที่คุณเขียนขอให้เขียนบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวคุณเอง ผมชอบ ประโยคนี้เพราะว่ามันอาจจะตรงกับ mindset ผมก็แล้วกันนะแนวทางผมก็แล้วกันนะก็คือผมมักจะชอบเขียนในสิ่งที่จะทำให้คนเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นมีความหวังแล้วไม่ได้หวังแบบลมๆแรงๆนะผมอยากให้เขาได้เอาแนวคิดต่างๆเนี่ยไปลองพัฒนาปรับใช้อันเนี้ยคือคือคือดีกว่าการเขียนที่มันแบบ ทำให้คนรู้สึกแย่ ซึ่งบางครั้งบางบางหนังสือบางเล่มก็บอกเอ้ยเขียนมันต้องทำให้แบบ คนด่าแล้วเราจะดังอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะจริงนะเพราะว่าคนชอบแชร์ในสิ่งที่มันแย่ๆมากกว่าดีๆอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ตรงกับ ความเห็นของผมก็แล้วกันนะคือให้ผมดังแบบนั้นไม่ดังก็ได้ครับเงียบๆก็ได้แต่ถ้าเกิดเขียนแล้วมันเกิดแรงบันดาลใจเขียนแล้วมันทำให้คน มีความสุขมากขึ้นเนี่ยผมชอบรวมทั้งการทำพอดแคสต์ของผมด้วยนะคือฟังแล้วคนรู้สึกมีแรงฮึด ฟังแล้วเนี่ยคนสามารถนำไปใช้ได้มีประโยชน์เนี่ย ดีใจครับแค่นั้นก็มีประโยชน์หรือหรือคุ้มค่ากับเวลาที่ผมใช้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเดิมนะผมติดตามตัวเลขโควิด สิบเก้า อยู่นะครับตอนนี้ก็ยัง สองพัน กว่านี่อัดไว้วันอาทิตย์นะอัดไว้ล่วงหน้านิดนึงนะครับเพราะว่าวันจันทร์อาจจะมีภารกิจหลายอย่างก็ก็เลยขออนุญาตอัดไว้ก่อน เอ่อก็ยังย้ำเตือนนะครับล้างมือ social distance นะครับพยายามอยู่ไกลกับคนนิดนึงนะครับไม่จำเป็นไม่ต้องเดินทางนะครับแล้วก็ใส่หน้ากากเยอะๆเลยนะครับเข้มข้นมากๆนะครับแล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยกันนะครับโอเคครับแล้วเราพบกันในตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.